สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโฮฟประกายแสงแห่งความหวังนะครับ เป็นธรรมดาครับที่พ่อแม่ทุกคนนะครับจะภาวนาให้ลูกของตัวเองนั้นเกิดมาเป็นปกติและก็สุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าไม่ได้ดังหวังนั้นกำลังใจและทานน้ำใจจากสังคมที่จะส่งให้ประกายแสงแห่งความหวังให้พวกเขานั้นได้มีกำลังใจที่ต่อสู้อุปสรรคอันยิ่งใหญ่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่มินบุรีนะครับมาอยู่กับครอบครัวของน้องรอยเตอร์นะครับนี่คือ
อืมค่ะ
คุณแม่นะครับน้องรอยเตอร์สวัสดีครับน้องเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยป่ะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเขาบอกเป็นโรค DiGeorge syndrome มันเกี่ยวกับระบบภายในอะค่ะข้างในเขามันจะเล็กหมดเลย
น้องรอยเตอร์เนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลก็ไม่เคยได้กลับบ้านเลยนอนโรงพยาบาลมากี่ปีนะ
สามปีกว่าค่ะก็อยู่มาสามปีอะค่ะก็เจอทีละโรคละโรคมีโรคหัวใจค่ะแล้วก็ปอดเรื้อรังแคลเซียมต่ำฟอสเฟตสูงโรคชักโรคไทรอยด์กรดไหลย้อน
เด็กตัวแค่นี้แปดโรคแล้วคุณหมอบอกว่าจะมีทางรักษาหายไหมครับ
หมอเขาบอกว่าน้องจะเป็นอย่างนี้ก็คือเขาบอกจะไม่ดีไปกว่านี้แล้วไม่แย่ไปกว่านี้อะค่ะ
แล้วเป็นไงคุณหมอต้องนัดน้องไปหาหมอทุก
ทุกเดือนเหมือนกันค่ะ
ทุกเดือนไปเพื่อตรวจ
บำบัดค่ะ
บำบัดน้อง
กายภาพบำบัดเพราะว่าน้องยังไม่เดินเลย
แล้วเป็นไงครับท้อไหม
ก็มีบ้างอยู่อะค่ะบางที หลายๆอย่าง <laughs> ก็น้องก็ดีน้องกำลังใจดีอะค่ะแต่เวลาเห็นเวลาที่น้องอาเจียนอะไรอย่างนี้ก็สงสารเขาอะค่ะ
เอาละครับวันนี้นะครับรายการโฮปส์นะครับประกายแสงแห่งความหวังนะครับมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัวของน้องรอยเตอร์นะครับได้ต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจกับคุณแม่ยุ้ยและน้องรอยเตอร์ให้ฝ่าฟันปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ยังมีผู้คนอีกมากมายบนโลกใบนี้ที่ต่อสู้ชีวิตด้วยความยากแค้นลำเค็ญ ร่างกายไม่ครบสมบูรณ์อย่างเช่นเราท่านแต่พวกเขาก็มีหัวใจ ที่เปลี่ยนไปด้วยกำลังใจที่ต่อสู้อย่างเข้มแข็งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อใจให้ยืนหยัดและต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ที่สวยกว่าครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน